สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Draconem Secret เรื่อง Hundreds of Options for Becoming a God หนึ่งร้อย ตัวเลือกที่จะเป็นเทพเจ้า ขอบคุณที่กด Subscribe กดไลค์และไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ Thank you for subscribe, like and not skip advertisement เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง ที่นี่ที่ไหน อ่ะ ปวดหัว ลินฟง องค์ชายหกของอาณาจักรนานชู เป็นคนไม่มีประโยชน์ที่เกิดจากดังในที่ถูกจักรพรรดิมอมเหล้า เกิดมาฐานะต่ำต้อยทั้งยังไม่มีอำนาจ ทำได้เพียงแต่งงานเข้าตระกูลฝ่ายหญิง ไปเป็นจักรพรรดิฉีฉิน ยังไงก็ตามเขาก็ยังตกเป็นเหยื่อในการแย่งชิงพระราชบัลลังก์ที่หนานชูอยู่ดี น่าเสียดายความโชคร้ายนี้เกิดขึ้นตอนเดินทางไปสู่ขอได้ถูกนักฆ่าซุ่มโจมตี กระทบกระเทือนจิตใจป่วยตายบนเตียงนอนในที่สุด น่าจะเป็นองค์ชายที่น่าอนาถที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว หรือว่าข้าคือหลินเฟิง องค์ชายหกของอาณาจักรหนานชู ข้าย้อนเวลามาเหรอ ในเมื่อให้ข้าย้อนเวลามาแล้ว ข้าก็อยากเป็นคนที่มีศักยภาพ ไม่อยากมีชีวิตเป็นคนไม่มีเกียรติอีกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้เป็นสุดยอดโปรแกรมการใช้ชีวิต ตรวจพบการซ่อมแซมของท่านเป็นการบำเพ็ญตนห้าระดับ ระบบแนะนำเป็นพิเศษ ท่านมีโอกาสเลือกฟรีหนึ่งครั้ง นี่มัน ตัวเลือกที่หนึ่งลอตเตอรี่หมื่นอาณาจักร ตัวเลือกที่สองเลื่อนขั้นคุณสมบัติ ตัวเลือกที่สามสุดยอดสมบัติวิญญาณ ขณะนี้มีโอกาสเลือกหนึ่งครั้ง งั้นข้าขอเลือก ทั้งหมดเลยแล้วกัน นี่มัน ที่แท้คือการสุ่มของนี่ ไม่ได้บอกว่าเลือกได้หนึ่งครั้งเหรอ ข้าบอกอยากได้ทุกอย่าง ไม่นึกว่าจะสำเร็จ เฮ้ย คงไม่สุ่มเสียเปล่าใช่ไหม ระบบบั๊กก็เป็นเรื่องของระบบสิ อย่าเอาของพวกนี้กลับไปนะ สำลัก นี่มันค่อยดีหน่อย บั๊กได้ถูกซ่อมแซมกลับมาสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ว่าทำไมไม่เห็นมีอาการอะไรเลยสักนิดเลยล่ะ รู้สึกว่าร่างกายทุกส่วนกลับมามีชีวิต วรยุทธ์ข้าตอนนี้คงจะเลื่อนขึ้นมาถึงการบำเพ็ญตนระดับเก้าแล้วล่ะ องค์ชายท่านตื่นแล้ว ลินหงยี่ สนมรับใช้คนสนิทขององค์ชายหกแห่งอาณาจักรนานฉู ข้าคิดว่าท่านจะไม่รอดแล้ว <laughs> มีสาวรับใช้ที่ใส่ใจข้าอย่างหงยี่อยู่ ข้าจะทำใจจากไปได้ยังไงล่ะ มีผู้หญิงสวยมากกระโดดสู่อ้อมกอดขนาดนี้มันสดชื่นจริงๆ ระบบภารกิจ ขอให้โฮสต์สังหารยอดฝีมืออย่างน้อยสองคนภายในเจ็ดวัน หลังจากสำเร็จภารกิจแล้วจะได้รับโอกาสในการเลือกอีกหนึ่งครั้ง เอ๊ะ ทำไมภารกิจมาเร็วนักล่ะ บังอาจที่นี่คือห้องบรรทมขององค์ชายหกอาณาจักรนานจู จะเป็นใคร ข้าคือรองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์อาณาจักรชีฉิน เฉินเฉียน ได้รับคำสั่งจากท่านแม่ทัพเว่ยให้มาเยี่ยมเยียนอาการบาดเจ็บขององค์ชายหก เว่ยถงหลิงก็คือคนที่ก่อนหน้านี้เป็นตัวการซุ่มโจมตีขบวนสู่ขอของข้า เวลานี้มาเยี่ยมเยียนต้องมีจุดประสงค์อะไรแน่ องค์ชายแค่ได้รับลมหนาวไม่เป็นอะไรมาก พวกเจ้าไปเถอะ ฮ่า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  ในเมื่อองค์ชายหกไม่ได้เป็นอะไรมา ก็มากับพวกเราเถอะ อย่ามาทำตัวไม่มีมารยาทกับองค์ชายนะ องค์ชายก็เห็นแก่หน้าจากพัดอาณาจักรนานชู ถึงได้ฝืนใจเรียกเจ้าว่าองค์ชาย เจ้ามันก็แค่ลูกเขยต่ำต้อย เทียบไม่ได้แม้แต่ประชาชนธรรมดาของชีฉิน ถ้าอยากเอาตัวรอดก็มากับพวกเราเถอะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากเลย หากข้าปฏิเสธล่ะ
ข้าไว้หน้าเจ้าแล้วนะ พวกเราจับมันมาให้ข้า
ใครกล้าเข้ามา
พลังจิตแข็งแกร่งอะไรขนาดนี้ ได้ยินมาว่าพรสวรรค์ของลินเฟิงต่ำมากนี่ พลังของเขาอยู่ในการบำเพ็ญตนระดับห้าเท่านั้น แต่ว่าเมื่อกี้อย่างน้อยพลังก็อยู่ที่ระดับเก้าแล้ว สูงกว่าข้าอยู่ตั้งสองระดับ หรือว่าที่ได้ยินมานั่นมันไม่จริง
คุกเข่า แสงของหิ่งห้อยแข่งกับแสงของพระจันทร์ที่สุกสกาว ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าใครไว้หน้าใคร
เอาเท้าสกปรกของเจ้าออกไป ข้าเป็นถึงรองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ เจ้ามันลูกเขยไร้ประโยชน์ ยังกล้ามาฆ่ารองผู้บัญชาการทหารอีกเหรอ
ข้าเป็นถึงองค์ชายหกอาณาจักรหนานฉู่ เจ้าเป็นแค่รองผู้บัญชาการตัวเล็กๆ เมื่อทำผิดก็ใช้กฎลงโทษ จะฆ่าเจ้ายังต้องใช้ความกล้าอีกเหรอ
ระระรองผู้บัญชาการ รองผู้บัญชาการ
กลับไปบอกผู้บัญชาการของเจ้าเฉินเซียน กำเริบเสิบสาร องค์ชายลงมือสังหารด้วยตัวเอง ออกไปได้
ขอรับ
แม้ว่าพลังขององค์ชายจะพัฒนาขึ้นมากกว่าเมื่อก่อน แต่ว่าหากในแผ่นดินเชียนหยวน นับว่าอยู่ในระดับไหนล่ะ เป็นห่วงว่าองค์ชายจะได้รับอันตรายอีก ตอนที่สอง ท่านผู้อาวุโสเฉิน ท่านมีเรื่องอะไรหรือ ผู้อาวุโสเฉิน
องค์ยิ่งใหญ่พะยะค่ะ คู่หมั้นของพระองค์เพิ่งฆ่ารองผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เฉินเซียน แล้วเรื่องนี้จัดการยังไงดีพะยะค่ะ
หลายปีมานี้องค์รักหลวงใช้ชีวิตอย่างสบายๆลำบากหน่อยก็ดีนะ เจ้าไปเตือนผู้บัญชาการไว้ และบอกว่าอีกห้าวันข้าจะไปตรวจสอบทหารองครักษ์ด้วยตัวเอง บอกให้เขาจะทำให้เรียบร้อย องค์หญิงใหญ่แห่งราชวงศ์ฉิน ซ่งหยุนหลิง
หม่อมฉันเข้าใจดีว่าองค์หญิงใหญ่ต้องการให้เว่ยชางเทียนอยู่ให้สงบ อย่าไปหาเรื่ององค์ชายผู้นั้น หม่อมฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ขอทูลลา
หลังจากดูดซับพลังวิญญาณบริสุทธิ์กว่าครึ่งคืนบนภูเขา ก็ทะลวงผ่านระดับเก้าขั้นได้ในชั่วพริบตา ยาที่ระบบให้มานั้นสุดยอดมากจริงๆ เหล่าหลิวนี่คือองค์ชายหกแห่งอาณาจักรหนานฉูใช่ไหม เว่ยชางเทียนถึงกับให้ยอดฝีมือแห่งไคหยวนสองคนมาสังหารขยะระดับห้าขั้นนี่นะหรือ ไม่ใช่เพราะองค์ชายผู้นี้ข้ารองผู้บัญชาการเฉินหรอกหรือ เป็นเพียงลูกที่ต่ำต้อยไร้ฐานะ เว่ยฉางเทียนบอกให้พวกเราสั่งสอนเขาเท่านั้นเอง ปลาตัวน้อยเข้ามาติดเบ็ดแล้ว รีบทำมันจบกันเถอะ หยุดนะ ทางนี้ก็รอพวกเจ้ามานานแล้ว ทะทำไมถึงกลายเป็นยอดฝีมือระดับเก้าขั้นได้ เพิ่งรู้ตอนนี้มันก็สายไปแล้ว
เขาสามารถรอดพ้นจากเงื้อมือของสองยอดฝีมือแห่งอาณาจักรไคหยวนได้ เป็นไปไม่ได้หรอกเหล่าหลิวและเหล่าลี่เป็นลูกน้องของเหวยฉางเทียน ข้าต้องตรวจสอบดูก่อน นี่ ทั้งหมดล้วนแล้วถูกฆ่าตายในการโจมตีครั้งเดียว ความแข็งแกร่งของเจ้าหนุ่มนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามจริงๆ
องค์ชายเกิดอะไรขึ้นกับท่าน อย่าเพิ่งถามรีบพยุงข้าเข้าไปก่อน แล้วดูว่ามีใครสะกดรอยตามข้ามาหรือไม่ เจ้าค่ะ องค์ชายคนของจักรพรรดิชีฉินมาคอยลอบโจมตีท่านอีกแล้วหรือ คนพวกนี้ช่างกำราบเสิบสานจริงๆ ไม่เป็นไรพวกลอบโจมตีพวกนั้นถูกข้าจัดการไปแล้วเพียงแต่ข้าสิ้นเปลืองพลังวิญญาณมากเกินไป พักผ่อนสักวันสองวันก็เพียงพอแล้ว ฮึม องค์ชายโปรดพักผ่อนก่อน หงยี่จะไปต้มโจรให้พระองค์เสวยเพคะ ในที่สุดก็มาแล้วสินะ ตัวเลือกที่หนึ่งลอตเตอรี่หมื่นอาณาจักร สุ่มของหนึ่งชิ้นทั้งหมดบนโลก ตัวเลือกที่สองเลื่อนขั้นคุณสมบัติ เพิ่มคุณสมบัติของตัวเองเป็นสองเท่า ตัวเลือกที่สามสุดยอดสมบัติวิญญาณ สุ่มเลือกสมบัติวิญญาณ ตัวเลือกที่สี่ หินวิญญาณไม่จำกัด ได้รับหินวิญญาณระดับสูงหนึ่งแสนก้อนในครั้งเดียว ขณะนี้มีโอกาสเลือกหนึ่งครั้ง ระบบแจ้งเตือน เมื่อ host ทำภารกิจสำเร็จ ตัวเลือกจะถูกเพิ่มในรางวัลพิเศษ หลังจากที่ host ทำภารกิจครบสิบภารกิจแล้ว จะได้รับรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งตัวเลือก ยังต้องถามอีกหรือ หินวิญญาณระดับสูงสุดหนึ่งแสนก้อน หินวิญญาณเป็นหินวิญญาณที่เอาไว้กักเก็บพลังวิญญาณและเป็นหนึ่งในสกุลเงินหลักของแผ่นดินเชียนหยวน ไม่เพียงแต่สามารถนำมาใช้ในการฝึกตน แต่ยังซื้อสมบัติวิญญาณ สัตว์วิญญาณ ยาปราณวิญญาณ และแม้กระทั่งทักษะวิญญาณ หินวิญญาณแบ่งออกเป็น หินวิญญาณระดับต่ำ ระดับกลาง ระดับสูง และระดับสูงสุด ทั้งสิ้นสี่ระดับ หินวิญญาณระดับกลางหนึ่งก้อนสามารถแลกเปลี่ยนเป็นหินวิญญาณระดับต่ำได้ หนึ่งพัน ก้อน เงินเดือนของข้ามีเพียงหินวิญญาณระดับกลางสองร้อยก้อนเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้ามีหินวิญญาณระดับสูงสุดถึงหนึ่งแสนก้อน ช่างเป็นหนูตกถังข้าวสารที่ร่ำรวยยิ่งนัก ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับหินวิญญาณหนึ่งแสนก้อน เนื่องจากหินวิญญาณมีจำนวนมาก จึงถูกจัดเก็บไว้ในพื้นที่ของระบบ host สามารถหยิบออกมาใช้ได้ทุกเวลา มีเหตุมีผล มีเหตุมีผล ขอบใจนะระบบ ด้วยเงินจำนวนมากนี้ข้าจะซื้ออะไรก่อนดีนะ จวนเว่ย
เราลีเราหลิวออกไปนานแล้วทำไมยังไม่กลับมาอีก
ผู้บัญชาการกองทัพ เว่ยฉางเทียน
ท่านแม่ทัพอย่าเพิ่งใจร้อนดื่มชาสักถ้วยก่อนเถิดขอรับ ใครน่ะ นี่ข้าเองขอรับ ไม่ทราบว่าผู้อาวุโสเฉินมาหาข้ายามดึกแบบนี้มีเรื่องอะไรหรือ ผู้อาวุโสเฉินนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น สองคนนี้ถูกพบโดยคนของเราพบในตอกเล็กๆทางเหนือของเซิ่งจิง หลังจากรายงานแล้วองค์หญิงใหญ่สั่งให้ข้าส่งตัวพวกเขามาให้ท่าน ฮะ องค์หญิงรู้เรื่องนี้แล้วหรือ ใช่แล้วองค์หญิงใหญ่ใส่ใจเรื่องขององค์ชายหกมากขอรับ เจ้าพวกขยะไม่เพียงแค่ทำงานไม่สำเร็จแต่ยังทำทุกอย่างพังอีก ไป ไปส่งข่าวที่จวนกัวกงบอกว่าเรื่องขององค์ชายหกแห่งอาณาจักรนานชู ได้ถึงหูขององค์หญิงใหญ่แล้ว ข้าเว่ยช้างเทียนเป็นเพียงผู้บัญชาการกองทัพตัวเล็กๆ ไม่กล้าหาเรื่องใส่ตัวหรอก ให้พวกเขาลงมือกันเองเถอะ ขอรับ
เฮิมหลินเฟิง อย่าคิดว่าถ้าฆ่าลูกน้องของข้าสองคนแล้ว เจ้าจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่เมืองเซิ่งจิง แค่จวนกัวกงก็เพียงพอแล้ว ที่เจ้าจะได้ลิ้มรสความเจ็บปวดด้วยตัวของเจ้าเอง